ค่ะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของสมุนไพรตอนนี้เองเนี่ยสมุนไพรยอดฮิตมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมุนไพรไทยต่างๆอย่างเล่นของขมิ้นชันเองก็ตามที่มีการพูดถึงกันหรือว่าฟ้าทะลายโจรหรือว่าสมุนไพรต่างๆที่นำมาใช้ในการรักษาเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นวันนี้ครับเราจะมีพูดถึง1ชนิดที่เป็นที่พูดถึงกันนะตอนนี้ก็คือผักคาวตองหรือว่าพลูคาวคือหลายคนเนี่ยงงครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรจริงๆแล้วมันเป็นสมุนไพรนะครับที่มีกันมากพบมากในภาคเหนือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เองเนี่ยเขามีงานวิจัยนะบอกว่าพลูคาวเนี่ยสามารถที่จะลดความเสี่ยงของมะเร็งได้หลายชนิดนะครับสามารถต้านแบคทีเรียแล้วก็เชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดไข้หวัดใหญ่และก็กลุ่มอาการภูมิคุ้มกันเสื่อมสามารถต้านการอักเสบมีการขับปัสสาวะนะครับต้านอนุมูลอิสระแล้วก็สามารถเสริมภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นป้องกันให้ของเราร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงไม่เจ็บป่วยได้ง่ายๆซึ่งวันนี้ครับหลายคนบอกว่าอ้าวแล้วเราจะหาพลูคาวจากไหนล่ะถ้าบอกว่ามีในภาคเหนือ
ค่ะ เราต้องขึ้นเหนือหรือเปล่า
ไม่จำเป็นเลยเพราะว่าวันนี้ครับเรามีสมุนไพรดีๆนะครับที่เรารวบรวมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในวีโกรตัวนี้เลยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้คือ1แคปซูลครับนอกจากพลูคาวแล้วยังมีสมุนไพรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระชายขมิ้นชันมะขามป้อมยีสต์เบต้ากลูแคนนะครับซึ่งสมุนไพรเหล่านี้เองเนี่ยสามารถที่จะบรรเทาอาการอักเสบลดความเสี่ยงของอาการภูมิแพ้แล้วก็ไข้หวัดได้นะครับเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็สามารถสมานแผลในกระเพาะอาหารได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
วันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำค่ะสมุนไพรอัดแน่นขนาดนี้อย่างที่น้องยศบอกไปว่ามันเสริมภูมิคุ้มกันซึ่งตอนนี้โควิด -19 โจมตีค่อนข้างรุนแรงตัวเลขผู้ติดเชื้อยังสูงอยู่นะคะเราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมค่ะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงโดยการเสริมเจ้าตัววีโกรนี้ไปแล้ววันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้คุณผู้ชมด้วยค่ะวีโกรผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดแคปซูล3กระปุกราคาเนี่ยราคาเต็มเขาจะอยู่ที่ 1,050 บาทแต่ถ้าคุณสั่งซื้อเช้าวันนี้จนถึงแบบทั้งวันนี้ให้ทั้งวันเลยจนถึงเย็นเลยนะ6
ครับ
โมงเย็นเลยนะคุณจะได้ในราคา960 บาททำไมถึงต้องให้ตอนเย็นเพราะว่าหลายคนบอกว่าเอ้ยขอจัดสรรปันส่วนเงินก่อนแต่คุณผู้ชมค่ะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า3กระปุกนะไม่ใช่ 1กระปุกนะ
อืม ครับ ใช่
3กระปุกจาก1,000 กว่าบาทเหลือ960 บาทถ้าใครสนใจอยากมีสุขภาพร่างกายที่ดีและแข็งแรงเสริมสร้างจากภายในสู่ภายนอกป้องกันทั้งไข้หวัดทั้งโควิดในตอนนี้เนี่ยไม่ให้มันมากล้ำกลายโทรสั่งซื้อทันทีเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
อืม
0853458833 0853458844 อีกหนึ่งเบอร์ค่ะ 0844559694 คุณเข้าไปดูที่ Facebook ก็ได้ส่วนใครที่ดูเราสดๆผ่านทาง Facebook
ครับ
คุณเพิ่มไปอีกหนึ่งอัน Facebook ชื่อว่า5ชาวช้อปปิ้ง
อืม
ง่ายที่สุดคือสแกน QR code หน้าจอ
ถูกต้อง
นี่สแกนเลยสแกนสแกนสแกน
เอามือถือถ่ายไว้ก่อนก็ได้หรือว่าถ้าใครชมสดทาง
ตรงนี้ตรงนี้
Facebook เองก็สามารถที่จะแคปหน้าจอนี้เก็บไว้ก่อนได้แล้วก็ค่อยเอาไป
ค่ะ
add เพื่อสั่งซื้อได้เหมือนกันกับโปรโมชั่นดีๆที่พี่ไฟจัดมาให้ในช่วงเช้าวันนี้เลย3กระปุกย้ำไปเลยว่า960 บาทเท่านั้นคุ้มมากๆเลยนะฮะ
ไม่ต้องขึ้นเหนือไปเก็บผักคาวตองเองไม่ต้องขึ้นเหนือไปแบบว่าไปหาพันธุ์มาปลูกที่บ้านเพราะว่า
โหเป็น ครับ
เจ้าตัวนี้นะข้อดีของเขาคือ 1. เขากินเป็นผักสดแกล้มอาหารได้
ครับ
2. คุณเนี่ยสามารถคั้นน้ำกินได้แต่ก็ต้องเข้าใจว่าผักใบเขียวเวลามันคั้นน้ำ
มันก็จะมีกลิ่นไง
กลิ่นความเขียวมันก็จะมีนะแล้วเขาบอกว่ามันจะมีกลิ่นคาวเล็กๆถึงแม้จะไม่ได้เยอะแต่มันก็ยังมีวันนี้เราทำให้คุณทานง่ายขึ้นกับตัว V-Grow วันนี้เลยตัวนี้
ใช่ และที่สำคัญคือไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวไงรวบรวมหลายๆชนิดนะครับ
กระชงกระชายอยู่นี้หมด
ที่ดีต่อร่างกายเนี่ยรวบรวมมาให้แล้วในแคปซูลตัวนี้เพราะฉะนั้นเองใครที่อยากจะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงห้ามพลาดเด็ดขาดกับโปรโมชั่นนี้นะครับ
ค่ะ